สวัสดีครับพบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับ วันนี้มีรถครอบครัวนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีมากครับเป็นรถมรดกมือเดียวป้ายแดงนะครับเดิมๆเลย ลูกค้าที่กำลังหารถครอบครัวอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะครับคันนี้คันนี้เป็น isuzu Adventure นะครับไทยรุ่งปี สองพันสี่ ตัวนี้เครื่อง สามพัน ดีเซลเกียร์ธรรมดาขับสองนะครับรถมือเดียวป้ายแดงประวัติดีนะครับที่สำคัญเดิมๆนะครับขายแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ารถสวยขนาดไหน
เดี๋ยวพามาชมรถครอบครัวนะครับ ถ้าหารถครอบครัวสักคันนะครับ บอกเลยคันนี้ไม่ผิดหวังเลย คันนี้สภาพโคตรดีเลยนะครับ ราคาถูกนะครับ แสนกว่าบาทลูกค้าได้รถครอบครัวไปใช้งานนะครับ สวยๆเลย เดิมๆ เป็นรถมรดกมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีสัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยเงาทั้งคัน ราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็น isuzu Adventure ไทยรุ่งนะครับ ปี สองพันสี่ เครื่อง สามพัน ดีเซล เกียร์ธรรมดาขับสองนะครับ ความเดิมเดิมเย็นแม็กนะครับ ยางดอกลึกมากนะครับ ใช้งานยาวๆ ตัวถังไม่มีสนิมเลย สวยๆเลยนะครับ สีสันเงาวิบวับนะครับ ยางอะไหล่ยังเป็นของเดิมนะครับ สัญลักษณ์ ที อาร์ ไทยรุ่งนะครับ Adventure Master รถสวยมากนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ประวัติดี หารถครอบครัวนะครับ ในงบแค่แสนต้นๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับ ได้คันนี้ไปใช้งาน พร้อมมากนะครับ กันศาสตร์ Adventure นะครับ แล้วก็ภาษีสิ้นปีเลยนะครับ หกแปด นะครับ ภายในเบาะหนังสวยเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีแตกลายงา พวงมาลัยสวย เกียร์ธรรมดาขับสอง คอนโซลลายไม้นะครับ คอนโซลหน้าสวยหมด แผงประตูสวยหมดนะครับ เบาะแถวสอง เช่นเดียวกันนะครับ เบาะใหม่มากนะครับ แผงประตูข้างสวย สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีคราบสิ่งสกปรกเลยนะครับ เบาะแถวสามเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเบาะเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ แอร์มีสองตอนหนาวทั้งคัน เพดานสะอาดมากนะครับ ที่สำคัญนะครับ พลาสติกเดิมตั้งแต่ป้ายแดงยังไม่เคยแกะนะครับ ที่บังแดด หายากมากนะครับ รถที่คงสภาพพลาสติกนะครับ ตั้งแต่ออกรถป้ายแดงมายังไม่แกะเลยนะครับ สักชิ้น ที่บังแดดสองชิ้นนะครับ กับที่ปรับเบาะ เดี๋ยวพามาชมคัสซีนะครับ คัสซีเป็นเนื้อเหล็กแห้งๆด้านๆ ไม่มีสนิมนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยใช้งานหนักนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของท้ายรถนะครับ อันนี้เป็นหมวกเดิมร่องน้ำเดิมนะครับ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับ แล้วก็ร่องน้ำเดิมๆ หมวกเดิมๆ รถบอดี้สวยนะครับ เบาะสามารถพับไว้เก็บของขนของได้เยอะนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ เดี๋ยวพามาสตาร์ทรถนะครับ ระบบไฟติดครบหมด
รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ครบหมด แอร์หนาวๆเลยนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบหมดนะครับ สวยมาก เดี๋ยวพามาชมส่วนของห้องเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเลขคานเดิม เพจเดิม น็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอนเดิมหมดไม่มีขยับนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน ดี ไอ Turbo เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควัน เครื่องเกียร์สมบูรณ์มากนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน รถบอดี้เดิมหมดนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ เดี๋ยวพามาชมอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้สำคัญมากนะครับ คือใต้ท้องรถ บอกเลยว่าใต้ท้องรถคันนี้นะครับ สภาพหนึ่งในร้อยเลยหายากมากนะครับ เป็นเนื้อเหล็กไม่มีสนิมเลยนะครับ รถดูแลรักษาดีมากนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ราคาแสนกว่าบาทคันนี้ขายอยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูรถพระรามสองกทมต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยครับ